กล้ามเนื้อเนาะอยู่ตรงนี้นะครับเราจะกด เข้าหา บ่า นวดคลายกล้ามเนื้อคนไข้ที่ปวดคอแล้วชามือแล้วก็ก่อนที่จะทำการจัดกระดูกนะเราก็จะดูที่สปายข้างหลังแล้วก็ใช้มือนะลองไปที่หลัง ก็ให้มือทับมือเลย ก็หนึ่งแค่นี้เองสุดแหละ นะฮะ ได้ยินไหมฮะประมาณนี้ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับจากเมื่อวานที่สอนนวด หรือว่าสอนตรวจร่างกายคนไข้ปวดคอร้าวลงแขนก็คือเคส น้องเมย์นะฮะ สรุปว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะน้องเมย์
ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานค่ะอาการชาลดลงเยอะ
อาการ ดังๆพูดดังๆนิดหนึ่งนะไม่ถึง
เออใช่อาการชาลดลงเยอะเลยค่ะแล้วก็ปวดตึงก็น้อยลง
ก็คือปัญหามันอยู่ที่ว่าที่สอนเมื่อวานก็คือแยกว่ามันเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหรือเปล่าหรือว่าเป็นพังผืดและเส้นประสาทที่คอหรือเปล่าแต่ว่าเราตรวจแยกไปแล้วโดยการเงยคอเนาะเรา compression nerve ไปแล้วแบบนี้นะครับอาการไม่มีเนาะตรวจ compression nerve ที่บริเวณมือก็ ไม่มีนะครับแต่ว่าเราตรวจโดยการคลึงพอวางคลึงกล้ามเนื้อคลำกล้ามเนื้อแล้วกดคลายกล้ามเนื้อปรากฏว่ามีอาการปวดร้าวไปที่แขน มีอาการปวดร้าวไปที่แขนในลักษณะนี้เนี่ยปัญหาก็คือมันจะมาจากกล้ามเนื้ออาจจะมีการตึงแล้วอาจจะไปกดเส้นประสาทบางจุดที่มันอยู่ที่บ่าหรือตัวกล้ามเนื้อเองที่มันร้าวลงไปที่แขนก็ได้ดังนั้นเมื่อวานก็เลยสอนคลายกล้ามเนื้อไปก็ผลออกมาก็คือ
ดีขึ้นอยู่ค่ะ
ดีขึ้นอันนั้นทำแค่นิดเดียวนะยังไม่ได้ทำเยอะเลยเนาะแล้วก็สอนออกกำลังกายนิดหน่อยเดี๋ยววันนี้เรามาทำซ้ำแล้วก็ สอน ยืดกล้ามเนื้อด้วยตัวเองกันนะครับแต่ตอนนี้ไม่ปวดแล้วเนาะ
อืมปวดน้อยอยู่
ปวดน้อยอยู่ปวดตรงไหนบ้างวันนี้เป็นยังไงอาการ
<laughs> มีปวดตึง
ปวดบ่านะ
ตรงนี้
แล้วชาที่มือ
ชาที่มือวันนี้ มาน้อยมากหมายถึงว่าเมื่อวานนี้ชาทั้งวันเลยแล้วก็วันนี้จะมาชาช่วงบ่ายๆเป็นบางครั้งค่ะ
ก็ยังมาจากการทำงาน
ใช่ค่ะ
ลักษณะของออฟฟิศซินโดรมนะทำงานเยอะนะครับโอเคนอนคว่ำเลยครับทีนี้เรามาทวนกันอีกครั้งเมื่อวานสอนไปแบบเร็วๆเนาะ โอเค มาดูนะเข้ามาดูได้เลย เมื่อวานเราสอนเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อบ่าคอบ่า ก็จะให้คนไข้นอนดีๆนะฮะนอนตรงๆไม่เกร็งเพราะว่ากระดูกสันหลังเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ ก็คือจะอยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยว วันนี้ น่าจะมีการดัดกระดูกคอให้ดูด้วยนะแต่ก่อนอื่นเราจะคลายกล้ามเนื้อก่อนเวลาคลายกล้ามเนื้อเราจะ จับที่บริเวณกล้ามเนื้อที่บริเวณคอในลักษณะนี้นะแล้วก็บีบเข้าไปเลยนะครับ ใช้ออยไม่มีออยไม่เป็นไรใช้มือ คลึงไปที่กล้ามเนื้อก่อนนะครับ โอเค แล้วก็กด หากล้ามเนื้อกด ลายกล้ามเนื้อเนาะแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่จะเห็นถ้าใครที่เคยนวดเนี่ยจะรู้ว่าตรงนี้มันคือ มันจะมีก้อนเป็นลำอยู่ ส่วนใหญ่คนจะชอบปวดบริเวณนี้จะเป็น upper trapezius นะครับก็คือกล้ามเนื้อที่บริเวณบ่า สัญญาณดีอยู่ใช่ไหมครับน้องจะไม่เห็นเดี๋ยวขอเช็คสัญญาณหน่อยนะเพราะว่าเรามองไม่เห็น ใหม่ โอเค ประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็เราก็จะคลายใครชมอยู่ ขอ ทักทายกันหน่อยนะครับ ผมไม่เห็นสัญญาณเลยตอนนี้ ระหว่างนี้ผมจะกดไปด้วยนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวน้อง ลองมาดูตรงนี้บ้างนี่จะเห็นลายลำกล้ามเนื้อเนาะอยู่ตรงนี้นะครับเราจะกด เข้าหา บ่า นะ ในลักษณะนี้ กดเข้าหาบ่า ไล่ 3-5 รอบนะครับ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้ อันนี้ก็คือทำข้างที่มีอาการปวดชาเนาะ ชาซ้าย นะครับ แต่นี้ถามว่าทำอีกข้างด้วยได้ไหมได้นะทำร่วมกันไปเลยนะครับทำร่วมกันไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาดูที่บริเวณ เหนือต่อสะบักก็เอามือไขว้หลังแบบนี้แล้วก็ค่อยๆคนไข้แขนลงไปแบบนี้จะเห็นว่าจะมีกล้ามเนื้อที่ปกคลุม สะบักอยู่เราก็จะใช้มือนะดึง นะครับ แบบนี้ อย่างนี้ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับตอนนี้เรากำลังสอน นวดคลายกล้ามเนื้อคนไข้ที่ปวดคอแล้วชามือแล้วก็ เป็นลักษณะออฟฟิศซินโดรมเนาะ เคสจริงนะน้องเมย์เป็นเอง ก็รักษาไปแล้วเมื่อวานใช้เวลาประมาณ10 นาที <laughs> อาการตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับแต่มันก็ยังมีอาการชาอยู่แล้วก็ปวดบ่าอยู่เราก็เลยมาซ้ำ นะวิธีการคือถ้าทำแล้วการรักษาเนี่ยมันดีขึ้น เราก็จะให้หลักการรักษาเดิมอาจจะหนักขึ้นวันนี้ก็จะเพิ่มจัดกระดูกเข้ามานะเมื่อวานเรานวดคลายกล้ามเนื้อไปแล้วนะครับใครที่ดูไลฟ์เมื่อวานนี้ นะครับไหนใครดูไลฟ์เมื่อวานนี้เห็นที่น้องเมย์ปวดคอปวดบ่า นะครับเราเอาเคสจริงมาแล้วนะฮะ เราไม่เคยไลฟ์เคสจริงสักเท่าไหร่นะอันนี้เราก็จะเอาเคสจริงก็จะเอาคนใกล้ตัวจริงๆทุกคนก็มีโอกาสปวด คอบ่าไหล่อยู่แล้วดูที่สะบักนะครับเห็นไหมฮะเวลาจับดึงเนาะ มันจะไม่ค่อยขึ้นนะ วิธีการถ้า เอาตัวนี้ ดึง วางที่ตรงนี้ แล้วก็ลองข้างใต้นะครับแล้วก็ใช้มือดึง ที่บริเวณนี้นะครับ ก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าเผื่อเรา ไม่เอาตัวนี้ลองจริงๆถ้าไม่มีเบาะแบบนี้ใช้อะไรผมใช้เข่าเลยนะ ก็ใช้เข่าโทษนะครับเอามือ ลองนี้ มันจะขึ้นมาเป็นลำเลยเห็นไหม จะขึ้นมาเป็นลำแบบนี้นะครับสะบักก็จะเปิดเพราะว่า หัวกระดูกต้นแขนน่ะมันไม่เคลื่อนไปข้างหน้าแล้วมันดันมาข้างหลัง ก็ดึง แบบนี้นะครับแต่ควรจะนวดบนแบบใช้เตียงดีกว่าไม่งั้นปวดเข่าแย่เลยนะ โอเคเนาะดึงแบบนี้ดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะครับ นี่ก็ค่อยๆวางลงเบาๆโอเค เสร็จแล้วนะครับของบ่าเนี่ยจะรอยเห็นรอยแดงที่ผมดึงมาแล้วนะเสร็จแล้วผมก็จะมาดูที่บริเวณรอบๆตัวสะบักแล้วนะทีนี้ สะบักนะครับ กดเข้าไปที่กล้ามเนื้อใต้ต่อสะบักบริเวณนี้เนาะ แบบนี้ นะครับ คุณอะไรนะเดี๋ยวอ่านหน่อย <laughs> คุณปลายฝนบอกปวดเหมือนกันคุณวิภาบอกตรงนี้แหละที่ปวดนะครับปวดสะบักแซนดี้บอกปวดสะบักชาลงแขน เวลางอหรือขับรถพวกนี้ก็จะเป็นอาการของออฟฟิศซินโดรมได้เหมือนกันนะ แชร์ได้เลยครับคุณ พงแก้วหรือเปล่า สวัสดีทุกท่านนะครับคุณลิซ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับต่อนะ ผมจะแวบกลับมาดูใหม่ จะมอนิเตอร์สัญญาณไปด้วยนะครับงั้นเอาแขนวางก็จะให้คนไข้เอาแขนวางประมาณนี้แล้วก็ถ้าคนที่มักมีอาการปวดใต้สะบักเนี่ยกดแถวนี้มันจะตึงมาก นี่เจ็บแต่ถ้าไม่เจ็บมากก็ไม่ต้องไปกดเขาเยอะ นะครับ ถ้าเขาไม่ได้เจ็บมากเราคึงดูเราคำดูเนี่ย มีก้อนมีอะไรเราก็คลายเคลียร์ก้อนนั้นให้แต่ว่าถ้าคนไข้แบบนี้อันเนี้ยเจ็บใช่ไหม
เจ็บ
<laughs> ปกติเจ็บไหม
ไม่
ไม่อาจจะทำเบาๆก็พอให้ก้อนมันคลายอย่าไปขยี้นะครับถ้าขยี้เขาจะระบมเนาะ เราแค่แบบรู้สึกแต่อันเนี้ยก็จะมีร้าวไหม
อืมร้าวไปรอบ
ร้าวรอบๆบริเวณเนาะมีลงแขนไหม
ๆไม่
ไม่มีเนาะ เราจะค่อยๆคลึงเบาๆนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ชายถอดเสื้อเลยแล้วก็ทำ soft tissue release ได้นะแต่ผู้หญิงก็กดเอาแล้วกันนะ โอเคมีใครที่มีอาการแบบนี้อยู่บ้างไหมฮะ ลองไปทำดูนะให้เพื่อนทำให้ก็ได้จุดที่ผมกดพวกนี้จะไม่น่ากลัวเนาะเป็นตำแหน่งของกล้ามเนื้อทั้งนั้นนะครับแต่กดเบาๆนะ เนี่ย
ร้าวลงแขน
ล้าวแล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยน้องเมย์บอกร้าวลงแขนแสดงว่าอาจจะมีมัดนี้แหละที่มันทำให้มีอาการปวดร้าวลงแขนนะครับ นี่แหละฮะ พวกนี้ดังนั้นต้องดูอีกทีเนาะแสดงว่ามัดนี้เขาเริ่มมีปัญหาเราก็จะต้องไปยืดมัดนี้ด้วยนะ โอเคอ่ะนี้แขนนะปล่อยเลยแล้วเราก็กดหลังแขนนิดนึง คลาย back line นิดนึง นะครับ จะเป็นลายที่ของแขนคือจริงๆแล้วกล้ามเนื้อน่ะมันจะสัมพันธ์กันแล้วก็ เรียงกันเป็นมัดยาวๆนะฮะ แต่ว่าถามว่ามันก็มีหลายๆมัดรวมกันในกลุ่มนี้แหละ เนาะดังนั้น เวลาเรานวดก็นวดเป็นลายเดียวกันเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเป็นนั่งทำทีละมัด แบบนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเผื่อเรารู้ว่ามัดไหนมันมีปัญหาเราต้องเน้นนะครับควรจะเน้นมัดนั้นด้วยเป็นพิเศษเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะรีแฮบมัดนั้นอย่างไรเราจะทำมัดนั้นอย่างไร นะครับ โอเค แบบนี้ของ back line นะฮะ จัดเต็มได้ว่าเมื่อวานนี้เราไลฟ์ที่คลินิกข้างล่างคนเยอะ เสียงดังไม่ได้รบกวนเตียงข้างๆเขา อันนี้เราอยู่ห้องแยกนะฮะ ห้องแยกที่คลินิกที่วารินนี่แหละนะ ก็ทำให้ดูได้โอเค ประมาณนี้นะครับเวลานวดคลายกล้ามเนื้อจริงๆแล้วก็จะมี latissimus dorsi ที่สำคัญอยู่ถ้าคนที่แบบปวดบ่าแล้วล้าวลงไปแขนลงไปสะโพกลงไปเอว ก็จะต้องคลายกล้ามเนื้อให้เขาด้วย โอเคประมาณนี้ ทีนี้มาดูต่อนอนหงายครับ นอนหงายนะ ก็จะหมอนรองที่ตรงนี้ แขนก็จะสลับมาเป็นข้างนี้แล้วถูกต้องไหม ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดี
ดีนะโอเคไม่เจ็บใช่ไหมยังไหวอยู่
ได้
ขยับตัวมาใกล้ๆพี่โอเค ทีนี้เราก็ปกติอาการชาเขาจะชาตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ชาบริเวณนี้แต่ว่าปัญหามันไม่ได้ชาเราเช็คแล้วว่าผังผืดตรงนี้ไม่มีแต่ถามว่าเวลาเรานวดคลายได้ไหมก็นวดได้เรานวดสลายผังผืดไปเลยก็ได้ เนาะนวดให้ผังผืดมันซอฟต์ขึ้นเนาะคงสลายไม่ได้นะมันอยู่ข้างในนะแต่นวดให้มันนุ่มขึ้นให้มันไม่กดทับได้นี้ก็จะดูที่บริเวณ pectoralis กล้ามเนื้อหน้าอกก่อนใช่ไหม ผมทำคลิปสอนเยอะอยู่นะ ก็ เนี่ยแหละครับประมาณนี้เราจะขยับถ้าเป็นผู้หญิงเราจะไม่แบบไปขึงอะไรเขามากเราแค่กดแล้วก็ ขยับให้ตัวจุดเกาะของกล้ามเนื้อเขาขยับไปขยับมาภายใต้มือเราที่โฮแรงไว้ตลอดเวลาเจ็บไหม
อืม
เบาไหม เพราะว่าเวลาเรานั่งนะไหล่จะห่อเนาะพวกนี้ก็จะมีปัญหาได้นะครับเสร็จแล้วก็ยกขึ้นสูงนิดนึงก็คลึงเบาๆ อันนี้จะเป็นกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับจะรู้สึกตึงนิดนึงเนาะเอาแค่รู้สึกตึงๆเนาะถ้าคนไข้เขาไม่ได้ชอบนวดแรงๆอ่ะ <laughs> อย่าไปทำแรงมาก อ่ะทีนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ชั้นลึกลงไปหน่อยเราก็จะยกแขนขึ้นแล้วก็ กดเข้าไปแบบนี้นะครับ เข้าไปแบบนี้ แบบนี้
ล้าว
ล้าเลยนะมีปวดร้าวไหม
ล้าว
ร้าวไปที่
ปลาย
ปลายมือเลยเนาะ เพราะว่าแสดงว่าของน้องเมย์น่าจะมีปัญหาที่เส้นประสาทด้วยนะแล้วก็ กดเข้าไปที่แขน นะครับกดแขนตรงๆแบบนี้ใครเป็นแบบนี้บ้างไหม ลองดูนะครับ ให้เพื่อนนวดให้แต่ว่า ระวังตรงบริเวณข้อต่อกระดูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าใช้น้ำหนักตัวเยอะ เนาะใช้แค่แรงกด ประมาณ5โล5กิโลก็พอละ5โลนี่แตะถึงกระดูกแล้วนะ ประมาณนี้แล้วก็ดึง ดึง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  ดึงนะฮะ ทีนี้ผมสาธิตให้ดูวิธีการยืดเส้นประสาทของผมนะผมก็จะยืดเส้นประสาทด้วยแต่ว่าอย่าไปทำกันนะ มันจะตึงมากแล้วก็อาจจะบาดเจ็บได้อันนี้ทำให้เจ็บได้เลยนะครับอันนี้สาธิตให้ดู ว่ารักษายังไงจะรักษาแบบนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ทีนี้ถ้าอยากให้ตึงมากขึ้นน้องเมย์หันหน้าไปด้านนู้นช้าๆช้าๆตึงไหม
ตึง
ตึงแล้วเนาะโอเค แบบนี้นะครับ ประมาณ3รอบถึง5รอบนะโอเคคนที่เรียนอยู่ในคลาสหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทดูไว้นะครับอันนี้สอน upper cross ให้ด้วยเนาะอ่ะทีนี้มาดูที่คอกัน upper cross คือบริเวณคอเนาะ upper cross คือบริเวณคอ ถือให้หน่อยนะครับอ่ะต่อ ทีนี้เรามันมีเบาะแบบนี้เรามีเบาะแบบนี้เราก็จะไม่ค่อยถนัดใช่ปะเราก็จะต้องขยับคนไข้ขึ้นมา เวลาเราจัดกระดูกคอครับเลื่อนขึ้นมาอีกครับเลื่อนขึ้นมาอีกโอเค เวลาเราจัดกระดูกคอเราจะขยับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้คนไข้คลายตอนนี้อาการเป็นไงบ้าง สบาย
สบาย
เบาเนาะส่วนใหญ่คนไข้จะรู้สึกเบาแล้วแหละนะครับใครมีคำถามอะไรไหมครับ
ปวดท้ายทอย
ใกล้
ปวดสะบักข้างขวาค่ะ
ประมาณนี้ก็ทำแบบนี้ได้เลยปวดสะบักปวดท้ายทอยเนาะทีนี้ต้องให้คนไข้รีแลกซ์ที่สุด คนไข้รีแลกซ์ประมาณนี้ แล้วก็ค่อยๆถ้าท้ายทอยก็จะปวดบริเวณนี้เราคลายกล้ามเนื้อคือถ้าคนไข้มีอาการปวดคอบ่าเนี่ยการคลายที่บริเวณฐานกะโหลกพวกนี้สำคัญแล้วก็ จำเป็นด้วย นะครับดังนั้นควรจะต้องคลายแบบนี้เยอะๆเพื่อที่จะให้คนไข้เนี่ยรีแลกซ์และเบามากๆก่อนที่จะทำการจัดกระดูกนะ โอเค โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคอแล้วก็ถ้าคนไข้เนี่ยเห็นไหมคอจะมีแบบเอ็นตึงมากเลยเนาะ เพราะว่าเวลานั่งทำงานนานๆพวกนี้กล้ามเนื้อพวกนี้มันจะตึงแต่อย่าไปทำเองนะครับอันนี้ให้นักกายภาพก็ทำให้นะ ผมทำให้ดูเฉยๆ ก็คือมันเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยในการ ทรงคออยู่เนาะดังนั้น เราจะคลายให้เขา เดี๋ยวผมจะคลายให้เขาเลยพอดีผมเห็นผมก็เลยจะคลายให้แต่ว่าอย่า แถวนี้มันมีหลอดเลือดนะครับต้องระวังนิดนึงเนาะอย่าเอาไปทำกันเอง ประมาณนี้ก็จะคลายประมาณนี้ เนาะแล้วก็อาจจะยืดกล้ามเนื้อนิดนึง ยืดกล้ามเนื้อคอนิดนึงในท่าเงยอีกนิดนึงนะครับ นี่คือปวดฐานกะโหลกที่เมื่อกี้ถามมาเนาะโอเค ข้าง ทีนี้เราลองจัดกระดูกคอกันไหม จัดกระดูกคอก็คือเวลาเราดูคอเนาะ จริงเราไม่จัดกระดูกพร่ำเพรื่อเนาะเราจะจัดกระดูกไม่ใช่แบบคนไข้จับใครจับดัดต้องจัดการกับคนที่มีปัญหาที่สมควรจะดัดจริงๆนะฮะไม่งั้นการดัดของเราจะทำให้เขาแย่ลงด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเราต้องเช็คก่อนว่าอันนี้มันเป็นปัญหาจริงๆเช่น ของน้องเมย์ ตึงไหม ขัดไหมไม่ขัดนิดเดียวเนาะตึงๆไหมเจ็บไหม
นิด ไม่
ถ้าคนไข้มี rotate แล้วมัน limit อย่างเงี้ยเราจะไม่จัดแรงนะ ฮะเพราะว่ามันจะทำให้คนไข้เจ็บมากขึ้นดูนะ อันนี้จะติดหน่อย แล้วเราก็จะเช็คของการเคลื่อนไหวกระดูกคอ การเคลื่อนไหวกระดูกคอว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี้เวลาเราจะจัดกระดูกคอเราก็จะต้องดูเลเวลที่เรา ว่าเราจะจัดเลเวลไหน นะครับ นะฮะแต่ต้องให้คนไข้ไม่กาดอันนี้คือเขาจะมีเกร็งกาดนะฮะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ อันนี้ก็มี hypo อยู่จัดได้นะ lower ข้างนี้ นะครับข้างนี้ล่ะ ข้างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับวิธีการจัดก็จะล็อกคอไว้แล้วก็ ใช้แรงดันนะครับไปที่คอ อันนี้ยังไม่ทำเพราะว่าคนไข้ acute อยู่เลยนะแล้วก็ยังไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้น ไหนดู thoracic ตรงหลังนะขยับตัวมาตอนนี้เป็นไงบ้าง
เบา
เบามาก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองดูที่อกมั่งอกเราจะทำอย่างนี้เราจะจัดที่อกอาจจัดได้แต่ที่คอมันมีหลอดเลือดเหมือนที่บอกมันต้องระวังนะครับคอเนี่ยจะไม่ค่อยดีแต่ถ้าอกเนี่ย วิธีจัดเนี่ย เราก็จะดูที่สปายข้างหลังแล้วก็ใช้มือนะลองไปที่หลัง ก็ให้มือทับมือ แล้วก็ลงแค่นี้เองสุดละ นะฮะ ได้ยินไหมฮะประมาณนี้ เจ็บไหม
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่งเจ็บตอนมันปลดแต่พอมันปลดแล้วเป็นไง
ก็สบาย
สบายนะมันโล่งเนาะ ก็จะจับที่บริเวณ thoracic หรือว่า lumbar เนาะส่วนคอถ้ามันมี hypermobility แล้วคนไข้เนี่ยติดขัดเฉยๆแต่ไม่ปวดร้าวลงแขนเนี่ยเราก็ทำได้นะครับแต่ว่าเราต้องจับมาจากเอวมาที่อกมาที่คอโอเคเนาะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเชิญนั่งได้เดี๋ยวสอน exercise นิดหนึ่ง เป็นไงบ้าง
เบา
สัมภาษณ์พูดดังๆทำไมไม่ได้ยิน
เบาค่ะ
เบานะ
เบาขึ้นเยอะเลย
ทีนี้ตอนนี้รู้สึกยังไงชาไหม
ไม่
ไม่เนาะ อย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือห้ามก้มคอเยอะๆก้มคออย่างเงี้ยเพราะว่าก้มคอเนี่ยกล้ามเนื้อตรงนี้เขาทำงานหนักเนาะ upper trap เนี่ยดูด้านข้างของน้องเมย์นะครับมาดูกล้ามเนื้อด้านข้างของน้องเมย์เนาะเมย์ลองก้มคอให้ดูสินี่ เห็นไหมฮะพอเราก้มคอทำงานเนี่ยเหมือนเราเล่นมือถือหรือเล่นคอมกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะตึงเลย แล้วคอตรงนี้ก็จะรับน้ำหนักทีนี้หมอนรองกระดูกมันอยู่ข้างใน ถ้ามันเสื่อมหรือว่ามันแก่ลงเนาะมันก็จะปลิ้นออกมาแล้วทับเส้นประสาทแต่ว่าถ้าเผื่อแบบนี้ก็คือกล้ามเนื้อเขาจะคอย ดึงศีรษะอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเขาคอตรงเก็บคางนิดนึงยืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้นหลังต้องตรงขึ้น ดูนะฮะหลังตรงขึ้นอกตรงแอนอกนิดนึง เก็บคางนิดๆตรงเนี้ยกระดูกศีรษะน้ำหนักของศีรษะมันจะลงมาพอดีพอลงมาพอดีกล้ามเนื้อพวกนี้เขาไม่ทำงานละพอกล้ามเนื้อพวกนี้ไม่ทำงาน หนักไม่ใช่ไม่ทำงานไม่ค่อยทำงานหนักและไม่เกร็งแล้วมันก็จะคลายไม่ปวด โอเคนะดังนั้นการที่กล้ามเนื้อจะเกร็งแล้วจะปวดร้าวไปที่แขนก็จะน้อยนะครับแต่ว่ามันจะมีวิธีออกกำลังกายเพื่อเพิ่ม mobility หรือเพิ่มการเคลื่อนไหวของคอวิธีการนะให้คนไข้เก็บคาง10 ครั้ง อ่ะผ่อนเห็นไหมฮะการเก็บคางดูเนาะ เหมือนให้มีเหนียงอ่ะทำให้มีเหนียงทำไงให้มีเหนียงเยอะๆอย่างเงี้ย10 ครั้งนะครับ พอเริ่มทำแล้ว10 ครั้งแล้วพักเช็คอาการว่าดีขึ้นไหมถ้าคนไข้ดีขึ้นเราจะให้คนไข้เอามือมาจับที่บ่า มือกดที่บ่าสองข้างแล้วกดไปที่กระดูกตรงปูดๆออกมาเนี่ยลงมาต่ำๆนิดนึง กดนี่ไม่ใช่กดแรงนะแค่จับไว้เฉยๆนะแล้วเก็บคางเข้า แล้วเงยคอขึ้นสุดเงยคอขึ้นสุดขึ้นสุด ทำ10 ครั้ง ทำ10 ครั้งเป็น1เซตสิ ทำ10 ครั้งเป็น1เซตสิ ลองทำดูให้ครบ1เซตนะครับ เป็นยังไงบ้าง โอเค ไหนมีใครว่าไงบ้าง ปวดสะบักชาลงแขน เวลานอนครับลองทำตามนี้เลยนะ ลองทำตามนี้อันนี้คืออันที่2แล้วนะท่าที่3ท่าที่3เป็นท่าที่แบบง่ายมากเอาจับหมอนข้างบน จับหมอนข้างบนแล้วก็ดึงสะบักลง ดึงสะบักลง
อืม
เข้ามาข้างหลังดึงสะบักลงมา ให้สะบักมันชนกัน ตึงไหม
ตึงค่ะ
ตึง ใช่แล้วก็ยกแขนขึ้นสุดๆแล้วก็ดึงลงมาดึงลงมาแบบนี้แบบนี้ให้สะบักมันมาชนกัน ให้สะบักชนกันแล้วก็ขึ้น แล้วก็ยืด ปึ๊บ 10 ครั้งเป็น1เซตทำสักเซตหนึ่งก็พอนะครับสุดท้ายพอสุดท้ายเอามือประสานให้ที่ด้านหลังไม่จับตรงนี้ มาจับนี้ใช่แล้วก็แอนอกครับยืดอกเงยหน้า แค่นี้ สัก 3-5 รอบ ทำทุกวันนะทำทุกวันเช้าเที่ยงเย็นนะครับเช้าเที่ยงเย็นแล้วลองดูอาการว่าเป็นยังไงเนาะทีนี้อีกนิดนึงเดี๋ยวกล้องไปอยู่ข้างหน้านะครับทีนี้อีกนิดนึงสุดท้ายนะสุดท้ายจริงๆเหยียดแขนลงมา ข้างหน้าเอามือจับไปที่ปลายมือมือจับที่ปลายมือแล้วก็เหยียดขึ้นตรงๆทีนี้คอ ตึงนะตึงไหม ตึงตรงนี้จะตึงตรงนี้
ใช่
อันนี้คืออาการชาที่มันเกิดขึ้นนะเราจะลดอาการชาพวกนี้แล้วเราก็เอียงคอไปด้านตรงข้ามจะตึงมากขึ้นตึงมากขึ้นไหม
ตึง
ตึงนะชาเนาะทำเท่าที่ไหวนะครับอย่าทำจนเจ็บอย่าทำจนมันแสบเราทำเท่าที่ได้แต่ถ้าใครตึงมากก็เอาเท่าที่ได้ไม่ต้องหักนิ้วเยอะหักแค่นิดเดียวก็ได้นะไม่จำเป็นว่าเอาจนสุดนะ แต่ว่าทำบ่อยๆมันจะดีขึ้นทำบ่อยๆจะดีขึ้นโอเค ประมาณนี้นะครับใครมีคำถามมีข้อสงสัยก็ทิ้งคำถามเข้ามาใน inbox Facebook Fanpage ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมา รักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตกันนะครับใครที่มีอาการปวดหรือว่ามีอาการอะไรก็ถามเข้ามาแต่ถ้าใครถามแล้วแบบตอบช้าหรือว่าอะไรเงี้ยถามเข้ามาใหม่อีกรอบนึงว่าอาจจะไม่เห็นเพราะข้อความเยอะนะครับหรือว่าบอทเบิร์ดมันตอบแบบผิดๆถูกๆพวกนี้ก็จะมีปัญหาได้ฝากไว้ด้วยครับกับ YouTube Channel ของเราเนาะ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วส่วน Facebook Fanpage ก็อย่าลืมกดไลค์กด See First นะครับส่วน Line แอดสามารถแอดเข้ามาเพื่อถามคำถามของเราได้ก็คือแอดบัณฑิตคลินิก @bunditclinic ครับ มีอะไรไหมฮะ
นี่นะ
ฝากคอร์สหน่อยครับ
คอร์สตอนนี้มีคอร์สที่เป็นคอร์สออนไลน์สอนรักษาอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ค่ะ ปวดหลัง ร้าวปวดหลังปวดสะโพกร้าวลงขา
สงสัยจะเบลอร์เพราะว่านวดเยอะ เริ่มเบลอร์แล้ว มีคำถามทิ้งมาครับก็จะมีคอร์สออนไลน์ใครอยากจะสมัครคอร์สก็ทิ้งคำถามไปในไม่ใช่ทิ้งคำถาม ทักเข้ามาว่าอยากเรียนนะ
ทักเข้ามาในแชทหรือว่าใน Facebook หรือว่า LINE ก็ได้ค่ะ
สามารถดูย้อนหลังได้เนาะไม่ได้ลบคลิปเป็นสอนไลฟ์สดเลยนะอาทิตย์นี้จะสอนเรื่องเกี่ยวกับวิธีการ release muscle และคลายกล้ามเนื้อวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อแล้วจะเป็น key ของการรักษาแล้วเดี๋ยวแล้วสัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นการจัดกระดูกเพื่อลดอาการปวดแล้วมีน้องเมย์สอนเรื่องยาด้วยนะ ยากับเรื่องของ
สมุนไพรอาหารเสริมค่ะแล้วก็อาหาร
สมุนไพร คอลลาเจนกินดีไหม
อืม
วันนี้คนไข้มารักษาบอกซื้อคอลลาเจนหมดไปเกือบ 20,000 แล้วเนี่ย
โอ้
ดีมากเป็นเภสัชด้วยนะทำงานเภสัชด้วยดีมากเลยครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับแล้วถ้ามีคำถามทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเจอกัน ไลฟ์หน้าสวัสดีครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับการนวดเพื่อการรักษาในคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่าปวดสะโพกร้าวลงขา เราจะมีคอร์สการรักษาแบบลงลึกเกี่ยวกับการรักษาคนไข้ เพื่อเอาไปใช้ในการรักษาคนไข้แต่ละเคสสำหรับผู้ที่สนใจ หรือว่าผู้ที่ได้มีการรักษาหรือให้หัตถบำบัดในคนไข้อยู่แล้วนะครับ โดยรายละเอียดการเรียนเรามีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับเนี่ยมีเทคนิคในการรักษาคนไข้แต่ละโรคแต่ละการจัดกระดูกสันหลังแบบมีเสียง หรือว่าเปิดข้อต่อสันหลัง ซึ่งอาจจะไม่มีเสียงก็ได้ รอบที่ 3 นะครับ ครับต่อไปเราจะมาหาจุดกดที่บริเวณกล้ามเนื้อ หากท่านใดสนใจและอยากลงเรียนกับเพจของเรานะครับ สามารถ inbox เข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ของเรา หรือว่าไลน์ของเราก็ได้นะครับ ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ แล้วพบกันนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ หรือสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกที่ขึ้นอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการรักษาทางกายภาพบำบัดบัณฑิตคลินิกของเรามี 2 สาขาด้วยกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาวารินชำราบ หรือสาขาพิบูลมังสาหาร สามารถโทรปรึกษาจองคิวได้ที่ 085 369 9977 ครับ 0853699977 ครับ ส่วนท่านใดที่มีคำถามหรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับอาการ สามารถ ไลน์เข้ามาได้ที่ Line OA ของเรานะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ